มื้อนี้ทุกคนท่านประธานนึกอยากนะคะ นึกอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ก็ไปหามาให้นะคะ อยากกินอะไรที่แบบว่า ที่ท่านประธานเคยกินมาตอนช่วงที่ท่านประธานมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ท่านประธานก็จะกินอะไรประมาณนี้แหละนะคะ กินแบบของโบราณโบราณนะคะ ท่านประธานก็อยากกินมาก ท่านประธานบอกว่าปอกแค่ลูกเดียว แล้วทำน้ำปลาหวานมาให้พ่อกินทีนะคะ เสร็จแล้วคุณนาย ก็ไปทำน้ำปลาหวานมาให้พ่อนะคะ ส่วนมะม่วงคุณนายแม่ก็เป็นคนปอก ปอกเสร็จ ปอกหนึ่งลูกนะคะ ท่านประธานจัด